สวัสดีค่ะ ที่นี่ช่อง ยูทูป วันไนท์นะคะ วันนี้ก็มาเจอกับแป๋มแล้วนะคะ วันนี้ก็เที่ยงกว่านะคะ แป๋มก็จะมาเล่าเรื่องตอนสมัยเด็กๆนะคะ นี่ก็มีเรื่องเยอะเลยนะคะ จะมาเล่า คือตอนนั้น ก็เด็กมากค่ะ ปหนึ่งจะได้มั้ง ประมาณปหนึ่ง ก็แอบขโมยหนีไปเที่ยวนะคะ หนีไปเล่นน้ำนะคะ กับน้องสาวนะคะ น้องสาวก็เป็นน้องหนึ่งปีนะคะ เราเกิดสิบเจ็ดน้องเกิด สิบแปดนะคะ ก็ไปเล่นน้ำอยู่ที่สะพานนะคะ ตรงห้วยเนี่ยค่ะ ก็ไม่ไกลนะคะจากบ้าน แล้วก็ไปเล่นน้ำกับน้องที่นี้ น้องก็ว่ายน้ำ ลงไป มันจะลึก ตรงนั้นมันจะลึกนะคะ แล้วเราก็ ก็ว่าย ว่ายน้ำอยู่ข้างบน บนฝั่งน้องเขาก็จะว่ายลงไป แล้วน้องเขาว่ายไป ตรงที่มันลึกมากน้องจมน้ำนะคะ เราก็เลยลงไปช่วยน้องอะค่ะ เราก็ลงไปช่วยน้องแต่น้ำมันลึกมากค่ะ เราก็รู้สึกว่าตอนนั้นเหมือนกับเราจะจมน้ำนะคะ มันก็ น้ำมันก็จะ มันจะลึก มันก็ มีความรู้สึกเหมือนเราจะตะเกียกตะกายนะคะ มันเราจะเอาตัวรอด แต่ว่ามันไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ไหวจริงๆคิดว่าจมแน่เลย น้องก็เกาะ แล้วก็แกะเกาะแขนกอดกัน แต่ตอนที่ว่ารู้สึกว่าเหมือนกับเราจะจมน้ำนะคะ มันมีมือใครไม่รู้นะคะ สองมือเข้ามาโอบ พวกเราดึงขึ้นจากน้ำนะคะ เราก็เงยหน้าขึ้นมอง เป็น คุณป้านะคะ เป็นคุณป้านะคะ คุณป้าดาค่ะ มาช่วยชีวิตก็คือเป็น เป็นพี่สะใภ้ของแม่นะคะ ตามมาช่วยก็คือว่า สงสัยแกจะไม่รู้ว่าพวกเราแอบมาเล่นน้ำนะคะ แต่ว่า ป้าคิดเลยว่าต้องมาเล่นน้ำก็เลยลงไปช่วยนะ เราก็ขึ้นมาได้จากน้ำค่ะ น้องน้องเกิดพศสิบแปดเราเกิดสิบเจ็ดนะคะ น้องก็ ชื่อหวานนะคะ ส่วนเราชื่อแป๋มนะคะ ก็คือว่า ตอนนั้นป้าไม่ตีนะ แต่ว่าป้าก็จะดุหน่อยว่าทำไมพากันลงมาเล่น น้ำมันลึกมากเลยนะ เราก็เลยไม่กล้าไปเล่นน้ำอีกเลยค่ะ ตรงนั้นค่ะ แต่ตรงนั้นมันมี เด็กจมน้ำตายนะคะ เมื่อสองสามปีที่แล้วก็มีเด็กจมน้ำตายเสียชีวิตอยู่แถวสะพานนะคะ ก็ห่างจากบ้านเรา ไม่ถึงกิโลนะคะ ก็ใกล้ๆเลยค่ะ เด็กจมน้ำเสียชีวิตไปเมื่อปีที่แล้วนะคะ มันก็ไปงานศพนะคะ สองคนนะคะ จมน้ำตายนะคะ คนหนึ่งรอดนะคะ ชื่อน้องโอทีค่ะ จมน้ำค่ะ ผมก็ไปงานศพน้องเขาอยู่นะคะ คือว่าน้องเขา ไปเล่นอยู่ตรงริมน้ำแล้วก็ เด็ก เนาะก็ประมาณปหนึ่งนี่แหละค่ะ ก็ ประมาณปหนึ่งนะคะ ก็ไปเล่นน้ำกับ ก็ไปอยู่ตรงริมน้ำแล้วก็ หยอกกันก็ตกลงไปในน้ำสามคนนะคะ แต่ว่ารอดรอดคนหนึ่งค่ะสองคนก็จมน้ำตายเสียชีวิตไปนะคะ ก็มันก็เราไปงานศพน้องเข้ามา เราก็คิดถึงตอนที่เราเด็กๆนะ เราก็เกือบจมน้ำตายเหมือนกัน ถ้าป้าไม่มาช่วยนะคะ แต่ตอนนี้คุณป้าเสียชีวิตไปแล้วนะคะ ก็ชื่อคุณป้าดานะคะ คุณป้าเสียชีวิตไปแล้ว แต่เราก็ยังคิดอยู่ว่าถ้าหรือว่า เอ๊ะทำไมป้าเราถึงรู้ว่าเราแอบไปเล่นน้ำกัน ทั้งที่เราไม่ได้บอกป้าสักคำเลย แต่ก็ป้าก็รู้นะคะ ก็มีเรื่องจะมาพูดแค่นี้แหละค่ะ สวัสดีค่ะขอบคุณนะคะ